รายได้ให้เราทุกวัน
โอ้โหบล็อกกัน
ก็ไลฟ์ไปเลย
ตายชีวิตข่อย
เที่ยวไป
ไลฟ์แบบ
เอาไปหันละ
โอ้โห ดูดิมี
ต้องใช้ขากล้องไหม
ไม่ต้อง
นี่เบิ่งของคุณจุนเนี่ย
ไม่จำเป็น เราทำไมต้องใช้เมื่อเรา
เอา ทำไมต้องใช้คืออะไรก่อน ก็ไม่ได้เอามาด้วย สองแม่นครับ
เอาไป
ขอตั้งกล้องก่อน
อันนี้คือน้ำจิ้มปลาใช่ไหม
อันนี้หวาน อันนี้เปรี้ยว
ไลฟ์เลย
แล้ว เออ
อืม
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคนดูที่เข้ามานะครับมาทานข้าวด้วยกันครับ
หนึ่งคนนั้น เน็ตเธอจะเลงจุงไหมล่ะ
นี่ไง เขาเรียกว่าเป็นการทดสอบเน็ตไปในตัวเลย
อืม
เดี๋ยวหาที่วางไม่ได้นะ
เออเลือกไปอีกตรงนั้นละ เอา
อืม พี่โต้ถึงปลาไหมเนี่ย
โหปากอะแต่ ไม่พี่จะตักเอาแบบครั้งเดียวแบบโซะเลย
แมงมีเยอะจัง
ลองเปิดประสบการณ์ร้านใหม่ดู
อร่อย
ต้องทำแบบนี้โอ๊ย ถ้าจำตำบักหุ่ง
อืม
อะไร
ไปแล้ว
เน็ตเหรอ
จบแล้ว
เน็ตตุยเหรอ อืม
คนหลั่นซุย
อืม
ลมก็ไม่มี
อืม
พายุก็ไม่เข้า
อืม ติดด่าพี่อีก
อืม
แกไม่ด่าไม่ใช่หรอ
ไม่ด่า ก็ชม ก็สั่งสอน
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องพอส
พวกคนเลยเหรอเดี๋ยว
สวัสดีครับน้องพอสสวัสดีครับ
แต่ก่อนพี่โต้คนดูเยอะมากเป็น500 600อะ
มันพัน
แล้วไปไหนหมดละ
อืม
จับ ลองโต๊ะออกไปไหม
เดี๋ยว ใครจะไปเอาไป
ออกมาทีละ10นี่เหรอ
หยุดทำไง
น้องพอสน้องพอสทานข้าวหรือยังครับ
มันเกี่ยวอยู่เหรอ
อย่างนี้พี่50 60 117คน ตัดภาพมาที่ฉันหนึ่ง
สวัสดีครับคุณสุธิตาครับสวัสดีครับ กำลังจะทานครับอ๋อ
สุดทิตา
มาทานข้าวกับพี่โต้งไหม
สุดทิตาพระนันโอเคสวัสดีครับ <laughs> แรงไหม
สุขสันต์ พี่โต้งทานส้มตำนะครับทุกคนกับปลาเผา
ส้มตำยังมาครับ
มาแล้วครับ
มาครับ อืม
อือหือ
ก็ต้องหา
เดี๋ยวนะมันต้องพลิก
โต๊ะไหมโต๊ะ ไหม อันนี้เนี่ยเอาออกไป
ไม่เขา
เอ้า
อะไรนี้ไหมอันนี้อะไรนี้มา มาจองจ้ะ
ของกินเด็กน้อยเนาะ
พูดเหรอเต็ง
ไปไว้ทาง
กินด้วยมาครับมากินข้าวด้วยกันครับ
อันนี้ไว้ทางนู้น
กำลังเจียน
โอ้โหธุรกิจธุรกิจเขาดีจัง
ปลาเผา กับพระรองกับพี่โต
ธุรกิจเขาดี ธุรกิจเขาดีจัง
นู่นเนี่ยเต็งเต็งวิดีโอคอลมาเนี่ยเขากำลัง ทำงานกันอยู่เนี่ยสองคน
อืม26
อืม
มีอะไรไหมเต็ง
12
โอ้จิ๊บจิ๊บ
มีดแกนเขายังไลฟ์สดเลย
ดูนี่ หาเงินอยู่นี่เบิ่งดูนี่ท่านรองกับเปิดไลฟ์ได้อยู่เนี่ยเบิ่งดูนี่
หิวเลย มาครับมาทานข้าวด้วยกันครับ
จะบล็อกกันก่อนเลย
<chuckles> บอก
พากัน หาเงินจากอากาศอยู่
อืม
พอดียี่สิบก็สิเป็นไทยบัดนี้เขาก็สิโอนเงินให้บัดนี้
ถูก ถูก
อืม
อุ๊ยเหมือนจากใจ
อุ๊ย
ขอบคุณนะคะ
ตายแล้ว จบแล้ว
อืม
อุ๊ย
สวัสดีครับพี่
โอเค
เอ้า ทำไมเป็นอย่างเงี้ย
เพราะว่าแหละงาน
ทุกคนครับ
พนักงาน
ช่วยเข้ามาด้วย
<laughs>
จะได้มือละ
อยากชนะ
เพราะว่า
งานเท่านั้น
ผมอยากชนะ
เพราะว่ามีคนแซงไปแล้วครับฝาก
แล้วน้องข่อยไปซื้อสีทำไม
เข้ามาติดตามด้วยนะครับ
อ้าวแล้วอยู่ด้วยกันเหรอนี่ วางก่อนนะที่ไม่เอานะพี่ โอ้ย
เออเปิดเลยพาก็เปิดโอทีไป
ระวังเต น้องพลอยบอกว่าอ้าวแล้วอยู่ด้วยกันเหรอนี่
สวัส เอ้า
อยู่ใกล้กัน อยู่ใกล้กันครับ
สวัสดีครับน้องน้องพลอยใส สวัสดีครับ
โอ้
เฮ้ยทำไมจำปามีฮอทดอกวะ
ไม่รู้ สูตรที่จริงตำแตงต้องไข่ต้ม อือหือ น่ากินอืม
เดี๋ยวเขาจะคุยกับแกหรอกเขาก็งงแกเหมือนกัน
ใช่
กิน
สรุปว่า80 ตัวมันไม่
ตอนนี้หิวข้าว
ส้มตำ
พอใช่ไหม
มากครับ
กับพี่ส้มกันเนี่ย
เพิ่งได้ออกมาทาน
เอาไปทางนู้นดีกว่าผมพูดถึง
มันมีขายไหมล่ะไปซื้อมาโลดไปรอ
เนี่ย
อะไร
เขานานเดี๋ยวก็ไปเบิกกับเขา
กล้อง
กล้องใคร
เอาไปทางนู้นไหม
ของใคร
เอาผม ไม่เป็นไร
มึงอยากเอาไปก็มาดิ
แกเต้งเขากินข้าวกับ
โอเคใครจะประทัน
น้อง กินข้าวด้วยนะ
อร่อยไหมอร่อยครับ
เป็นยังไงต่ำ
โอ้ยอันนี้มันเป็นอะไรนะ กินกับเมี่ยงไง เป็นไงจีเนี่ย มึงจะปากดังอะไรเด้อเพิ่งได้ยิน
อืม
เลิศอยู่เลิศอยู่ กิน ส้มตำแบบเผ็ดๆอ่ะ อืม
อื้อฮือ
อยู่จะเผ็ดแบบ
โซะส้มตำแบบเผ็ดๆนะ
เผ็ดแบบไม่มีประโยชน์ อืม
อื้อฮือ
ทำไมใส่เสื้อบุคลากรในวิทยาลัยหนูเลย
หือ ต้องถามว่าหนูอยู่ที่ไหนอะ
อืม มาเจอค่ะ
อืม
พ่อจะวิไลไหน
ขอบคุณทั้ง50ดวงตานะครับ
อือหือ เสิร์ฟมาดู50นี่ต้อง จงอัดช็อตเยอะๆให้คนดูถึง50แล้วถึงหลายๆ
ใช่
อืม
ช็อตต้องเข้า
อืม ให้คนไม่ใช่คนดูดิคนตาม
อาหาร ที่แพงที่สุด
อืม
อืม
แพง พูดขายแพงเลยแพง
อื้อฮือ
แบบเนี้ย
โคตรร้อนเลยโอ้
รุ่ง รุ่งใช่ไหมรุ่งกิจใช่ไหมครับ
อืม
รุ่งกิจเนาะ
ใช่
สวัสดีครับสวัสดีครับ มาทานข้าวด้วยกันนะครับน้องน้องแตงกวา
กินน้ำความเผ็ด
เผ็ดมากเลยโ
อืม
แต่รู้แค่ว่าตอนเนี้ย
ตัวกินได้ไหมเผ็ด
กินได้
เผ็ด มีตำแตงนะครับตำแตงตำซั่ว
ก็กินกับอย่างอื่นนะ ไข่เขาเลยเยอะไง
เดี๋ยวเอาดิ
อืม
<laughs> ไข่เขาเยอะหลายแล้วเลยเด็ด ไข่มัน ไข่ต้มมัน <coughs> โอ้โห
อืม
ข้าวเหนียวแบบโซะ
อืม
ๆอือหือ
อือฮึ
ก็ปลาเผา อืม
อร่อยไหมคะอร่อยครับน้องแตงกวา
มันผักยาก
อืม เออฮือหนึ่งครั้ง มันเป็นการกระตุ้นอะ
อือหือ
<chuckles> ตัวเลขมันเพิ่มขึ้นไง
ขายางเมื่อแล้วกูเตรียมกอง มายุมหัวด้วย <laughs> มาแล้ว
<laughs> หันกลับไป
มาแล้วเป็นซิปเลย
หันกลับไปนึกว่าพี่โตจะมาช่วย บอจ้าเตรียมกล้องจ้า
โอ้จกกอง
จกกล้องจ้า
จกกองขึ้นมาคือมันเข้ามาไลฟ์แล้ว
ก็คือ
พร้อมอ่ะพร้อมได้ช็อตนะ
ถ้า
ตำนานอยู่นะ
ถ้าลุมฉันก็คือไม่ช่วยฉันอะ
ตำนานอยู่นะมหาลัยสองคนฉันก็คือหากล้องมาถ่าย มหาลัยแต่จุนหากล้องจบ
พี่อยู่จังหวัดอะไรคะพี่อยู่จังหวัดนครพนมครับ
เอาไข่ไหมล่ะ ไข่ต้มมา
เราจะไปดูเลยน้องมากินกลับวันเนี้ย
ไม่ถ้ามันเผ็ดนะ ก็เผ็ดอะนะ
จะเอาที่
น้องแตงกวาอยู่จังหวัดอะไรอะครับ
ไข่ต้ม3 ฟองนะครับ
เขามีขายสี่ฟองใส่ถุงไว้เรียบร้อย
อืม อืม ถุงนึงจ้ะ
อืม
ขอหลาย